ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง KinGGaKong นะครับ และชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนที่ 17 เธอส่ายศีรษะท่าทีไม่เชื่อสายตา จินวูกลับมาพร้อมกับถือร่มส่งมาให้ ทำไมต้องพกร่มเหรอ เธอรับร่มเอาไว้แล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้า มันยังคงตอนเช้ามืดแต่ท้องฟ้าก็ยังสดใส ฉันไม่คิดว่าวันนี้ฝนจะตก พกไปเถอะ มันเกะกะจะตายไป พกมันไปเถอะ หยุดโวยวายได้แล้ว เขาปิดประตูแล้วเข้าไปข้างใน เฮ้อ หัวดื้อตลอดเลย เธอใช้เท้าถีบประตูด้วยท่าทีกระด้างกระเดื่อง จากนั้นพกร่มไว้ในกระเป๋าและเริ่มเดินออกมา เดี๋ยวนะ พอมันนึกถึงรูปร่างของพี่ตอนนี้มันประหลาดมาก พี่ของเธอสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เท่าที่จำได้ ผู้ชายยังเติบโตหลังจากอายุ 20 ด้วยเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ เธอส่ายศีรษะอีกครั้งและเดินไปโรงเรียน คลิก จินวูล็อกกลอนประตูและเปิดหน้าต่างสัมภาระ หน้าต่างเก็บของ หลังทดลองไปหลายครั้งเขาพบว่าคำสั่งเสียงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ ความหมายเดียวกันแต่ใช้คำพูดด้วยเจตนาที่ต้องการเปิด มันจะทำงาน จินวูหยิบร่มที่ได้รับจากกล่องสุ่มของวันนี้แล้วเก็บเข้าไปในช่องเก็บของ วันนี้ก็เป็นของทั่วไปอีกแล้ว 4 วันแล้ว หลังจากที่เขาผ่านดันเจี้ยนเฉพาะกิจครั้งแรก หลังจากนั้นเขาก็หวังว่าจะมีกุญแจอื่นอีกจากกล่องสุ่ม แต่ก็ไม่ได้โชคดีขนาดนั้น ช่างน่าผิดหวัง จินวูเข้าไปในห้องของตัวเองและนั่งอยู่บนเตียง วันนี้มีบางอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจ สถานะ พละกำลัง 48 สุขภาพ 27 ว่องไว 27 สติปัญญา 27 ไหวพริบ 27 แต้มสถานะที่มีอยู่ 12 แต้มสถานะที่มีค่าของ 4 วันถูกแสดงในหน้าต่างสถานะ เขาไม่พลาดภารกิจประจำวันแม้แต่วันเดียว และแน่นอนว่าเก็บรวบรวมของรางวัลอย่างขยันขันแข็ง จินวูยังไม่ได้ใช้ค่าสถานะอันไหนเลย เพราะไม่มั่นใจว่าต้องทำอะไรกับมันดี ยากจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินใจได้ง่ายสักนิด พละกำลังเป็นค่าสถานะที่ดีทีเดียว การใส่ไปในทุกแต้มไม่มีคำว่าเสียใจเลย ว่องไวเป็นค่าสถานะที่ดีเช่นกัน กับศัตรูระดับต่ำไม่จำเป็นมากนัก แต่ในช่วงวิกฤตที่ฝ่ายแข็งแกร่งกว่า ความเร็วมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก สุขภาพและไหวพริบ การมีค่าพลังชีวิตสูงขึ้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอ และไหวพริบก็มีประโยชน์อย่างน่าประหลาดใจเช่นกัน สติปัญญา นี่แหละปัญหา นี่คือค่าสถานะเดียวที่เขาไม่มีข้อมูลอะไรเลย แม้หลังจากระดับเพิ่มขึ้นมาเขาก็ไม่รู้ถึงความฉลาดขึ้นจริงๆ ความจำไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรือความคิดด้านคณิตไม่ได้เร็วกว่าเดิม ฉันมั่นใจว่ามันต้องเกี่ยวกับเวท บางทีเขาไม่จำเป็นต้องใช้มันหรอกมั้ง งั้นก็ใส่ลงไปในค่าพละกำลังว่องไวสุขภาพไหวพริบ ก็ยังยากอยู่ดี แม้จะมีตัวเลือกน้อยลงหนึ่ง เขาก็ยังไม่มั่นใจ ความเกี่ยวข้องระหว่างค่าพละกำลังและความว่องไวนั้นชัดเจน ไม่ว่าเขาจะโจมตีได้แรงแค่ไหนมันก็คงเสียเปล่าถ้าหากโจมตีไม่โดนเป้า ขณะเดียวกันไม่ว่าเขาจะแม่นยำแค่ไหน มันก็ไร้ค่าเมื่อไม่มีพลังโจมตี ด้วยความคิดนี้ในหัวพละกำลังและความว่องไวจึงถูกเลือกไว้แล้ว เมื่อพละกำลังนั้นดีอยู่แล้ว ฉันควรจะเพิ่มความว่องไวให้อยู่ระดับเดียวกัน ในขณะเดียวกันหากเขาเลือกที่จะเพิ่มความว่องไว เขาคงต้องวางความสำคัญของสุขภาพไว้ระดับต่ำ ความสัมพันธ์ระหว่างความว่องไวกับสุขภาพนับว่าค่อนข้างแย่ เมื่อมีความว่องไวสูง ความสามารถในการหลบหลีกการโจมตีของศัตรูก็เพิ่มขึ้น อีกด้านหนึ่งค่าสุขภาพจะแสดงผลเมื่อเขาได้รับการโจมตีจากศัตรู เอาละ ฉันแค่ต้องใส่จำนวนขั้นต่ำไปก็พอ การเพิ่มทั้งค่าความว่องไวและสุขภาพในเวลาเดียวกัน ดูไม่เหมือนว่าจะเป็นการกระจายแต้มค่าสถานะที่ดีนัก หลังคิดอยู่สักพักจินวูจึงสรุปใจความได้ว่า อันดับแรกความว่องไว อันดับ 2 ไหวพริบ อันดับ 3 สุขภาพ จินวูลงค่าพละกำลังไปเยอะแล้ว เขาสนใจในการเพิ่มความว่องไวให้อยู่ระดับเดียวกัน หลังจากนั้นค่อยเพิ่มค่าไหวพริบนำหน้าค่าสุขภาพ เมื่อตัดสินใจได้แล้วจินวูใส่2แต้มลงไปในค่าพละกำลัง ซึ่งพละกำลัง 50 สุขภาพ 27 ว่องไว 27 สติปัญญา 27 ไหวพริบ 27 ค่าสถานะที่มีอยู่ 10 เขาแค่ต้องการใส่ค่าพละกำลังให้ถึง 50 ไม่มีใครทำกันหรือไง จากนั้นใส่ค่าว่องไวไป 8 แต้มด้วยเหตุผลเดียวกัน เขาต้องการให้เลขจบลงสวยๆที่เลข 5 สถานะ พละกำลัง 50 สุขภาพ 27 ว่องไว 35 สติปัญญา 27 ไหวพริบ 27 ค่าสถานะที่มีอยู่ 2 ตัวเลขดูสวยเสมอเมื่อหารด้วยเลข 5 ลงตัว ค่าพละกำลัง 50 ความว่องไว 35 การที่มันหารด้วยเลข 5 มันทำให้รู้สึกพึงพอใจ และ 2 แต้มสุดท้ายใส่ลงไปในค่าไหวพริบ ดังนั้นการกระจายค่าสถานะเขาก็จบลง สถานะ พละกำลัง 50 สุขภาพ 27 ว่องไว 35 สติปัญญา 27 ไหวพริบ 29 ค่าสถานะที่มีอยู่ 0 การที่ไม่สามารถทำให้ค่าไหวพริบไปถึง 30 ได้ทำให้เกิดความรู้สึกแย่เล็กน้อย ทำอะไรไม่ได้มากในเมื่อไม่มีแต้มเหลือแล้ว นอกเหนือจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างดูดีเยี่ยม ค่าสุขภาพและสติปัญญาคงต้องปล่อยให้เพิ่มผ่านการเพิ่มระดับ ดีพอแล้วใช่ไหมเนี่ย แน่นอนว่าเขาไม่สามารถพอใจกับทุกอย่างได้ 100% การที่ตัดสินใจหลังจากคิดอย่างถี่ถ้วน เขารู้สึกว่ามันดีพอแล้ว ติ๊ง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 จินวูได้ยินเสียงโทรศัพท์จากห้องนั่งเล่น โทรศัพท์จากสมาคมหรือเปล่านะ ที่ผ่านมาเขามักจะชะลอเวลาไปหยิบให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้พวกกลัวว่าจะเรียกไปรวมกลุ่มลงดันเจียน แต่ตอนนี้ร่างกายกลับรู้สึกคันๆ อยากเผชิญหน้ากับอสูรเวทด้วยสถานะที่เพิ่มขึ้น เขารีบวิ่งไปรับสาย ฮันเตอร์ซองจินวูครับ นั่นแหละ จินวูรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่ใช่ทางสมาคม นักเรียนจินวูทำไมคุณถึงไม่รับโทรศัพท์มาสักพักแล้วล่ะ เสียงอันคุ้นเคย จินวูจบจากมัธยมปลายมาได้ 4 ปีแล้ว แต่ทางเจ้าของบ้านมักจะมองว่าเขายังเป็นเด็กอยู่เสมอจึงเรียกแบบนั้น ขอโทษครับลุงเจ้าของบ้าน ผมประสบอุบัติเหตุจึงเข้าโรงพยาบาลไปสักพักน่ะ อ้าวเหรอ เป็นแบบนั้นสินะ นักเรียนจินวู เดือนนี้ฉันยังไม่ได้รับค่าเช่าเลย เธออยากจะทบไปเดือนหน้าเอาไหม อ๋อ ไม่ครับ ผมจะไปจ่ายให้เดี๋ยวนี้ ก็ได้ อย่าผลักดันตัวเองมากไปล่ะ ฉันรู้ว่าเธอทำงานหนักเพื่อดูแลแม่และน้องสาว เงินก็คือเงิน แต่อย่าละเลยร่างกายของตัวเองด้วย ผมเข้าใจขอบคุณมากครับ จินวูวางสายและหยิบสมุดบัญชีธนาคารออกมา บัญชีของเขามีอยู่ 800,000 วอน เฮ้ยอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจยาวๆ หลังจากจ่ายค่าเช่าไป 500,000 วอน เงินที่เหลือสำหรับค่าใช้จ่ายในเดือนนี้จะมีอยู่แค่ 300,000 วอน แม้ว่า 500,000 วอนจะเป็นการที่เขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆในชานเมือง แต่นี่ก็ดีต่อสถานการณ์ของจินวูตอนนี้มากแล้ว ที่ไม่เพิ่มค่าเช่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมา ยากนักที่จะหาบ้านเช่าราคา 500,000 วอนในปัจจุบัน และยากยิ่งกว่าที่เหลือเงินไว้ในบัญชี 300,000 วอนในแต่ละเดือน อันดับแรกคือการหาเงิน จินวูวางเป้าหมายสำคัญเอาไว้ เขาไม่ใช่คนที่ดิ้นรนต่อสู้กับอสูร rank E อีกต่อไป ฮันเตอร์หาเงินได้อย่างไร วิธีที่ดีที่สุดคือการโค่นอสูรเวทลง ฮันเตอร์ rank A และ rank S มีสปอนเซอร์ที่ร่ำรวย งานภาพยนตร์และโชว์ตัวทางทีวี แต่พวกเขาเป็นชนกลุ่มน้อย คนที่เหลือได้เงินจากการลง dungeon รายรับขึ้นอยู่กับคุณภาพและจำนวนของ dungeon และ dungeon ของคุณขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณได้ ยิ่ง dungeon rank สูงยิ่งคุณมีประสบการณ์ก็ยิ่งมี dungeon ที่คุณสามารถเข้าได้ด้วย ส่วนฮันเตอร์ rank E ภายใต้สมาคมนั้น จินวูไม่เคยเข้าไปในเกรด rank สูงกว่า D เลยสักครั้ง ดังนั้นเขาจึงไม่มีทั้ง rank และประสบการณ์เพื่อมาพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง จินวูขมวดคิ้ว ช่างเงื่อนไขมันเถอะ ถ้าฉันสามารถเข้าไปได้เฉพาะรวมกลุ่มกันแล้วก็ จินวูค้นหาผ่านบอร์ดงานบนเว็บไซต์ฮันเตอร์และโทรหาอีกเล็กน้อยแต่ไม่มีความคืบหน้า ไม่มีใครต้องการฮันเตอร์ rank E พวกฮันเตอร์ที่อยู่ในรายการบอร์ดงานต่างก็หากลุ่มโจมตีเป็นการส่วนตัว ดังนั้นพวกเขาจึงหาคนที่น่าเชื่อถือเพื่อระวังหลังและมีเงื่อนไขการรับเข้มงวด คนพวกนี้คือคนที่รู้สึกตกอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดในโลกของฮันเตอร์ เป็นคนอ่อนแอสำหรับกิลด์แต่ก็แข็งแกร่งในการทำงานภายใต้สมาคม แม้แต่ฮันเตอร์พวกนั้นก็ยังทำเงินได้หลายสิบล้านวอนต่อเดือน ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนก็สูง แขวนชีวิตตัวเองไว้บนเส้นด้าย รางวัลก็ยิ่งมากมายมหาศาล สิ่งเหล่านี้คือเหตุผลที่เหล่าฮันเตอร์ตกเป็นเป้าหมายของความอิจฉา สำหรับจินวูแล้วมันค่อนข้างน่าผิดหวัง ฉันควรกลับไปทดสอบใหม่และเพิ่ม rank ใช่ไหม จินวูส่ายศีรษะ ไม่ว่าเขาจะคิดนานแค่ไหนก็ถือว่าเป็นความคิดโง่ๆอยู่ดี ไม่ว่าเรื่องไหนระดับใหม่ของเขาก็คือ rank A rank B หรือ rank C การกระตุ้นอีกครั้งของฮันเตอร์ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ ผู้คนชอบซุบซิบกัน พวกฮันเตอร์มักจะมีเรื่องซุบซิบหนาหู หากเขาทดสอบใหม่ตอนนี้ และคนส่วนใหญ่จะรู้เข้า คงขึ้นอยู่กับเวลาก่อนที่สถานการณ์พิเศษของเขาจะถูกค้นพบ นอกจากนั้นเขายังไม่มีแผนจะหยุดการเติบโต ฮันเตอร์ที่สามารถเพิ่มความสามารถของตัวเอง เขาแข็งแกร่งขึ้นตามเวลาเหรอ ฮันเตอร์คนนั้นเป็นใครกัน เขาทำแบบนั้นได้อย่างไร ฉันจะทำสิ่งแบบนั้นได้อย่างไร มีอีกหลายคนแน่นอนที่สนใจ ไม่เคยมีฮันเตอร์แบบเขาในประวัติศาสตร์ ท่ามกลางความสนใจของแต่ละคน จะมีผู้คนที่พยายามใช้งานเขาและเป็นปฏิปักษ์แน่นอน หากมีใครสักคนแข็งแกร่งกว่าฉันล่ะ จินวูมีความคิดหวาดกลัว เขายังคงผ่านพลังอำนาจจนกว่าจะมั่นใจในความสามารถการปกป้องตัวเองได้ เขาไม่ต้องการเปิดเผยตัวเองให้โลกเห็น ดังนั้นการทดสอบ rank ใหม่จึงปัดทิ้งไป แต่ว่าฉันยังต้องหาทางทำเงินด้วยวิธีบางอย่าง เขาไม่สามารถหางานธรรมดาทำได้ เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทางสมาคมจะเรียกตัวกลับ หากเขาถูกเรียกไปรวมกลุ่มลง dungeon เขาก็สามารถได้รับค่าประสบการณ์และเงินได้ เขาไม่ต้องการโยนโอกาสนั้นให้กับเงินเพียงเล็กน้อยแห่งอื่น ขณะที่จินวูขบคิดว่าทำอะไรดี เขาสังเกตเห็นงานใหม่ในบอร์ด เราจะรับทุกคน rank อะไรก็ได้ มาก่อนได้ก่อน ดวงตาเขาเปิดกว้าง มันเป็นหัวข้อใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้น เขารีบตรวจสอบรายละเอียดอย่างรวดเร็วและพบว่าตำแหน่งห่างออกจากบ้านเขาไปไม่ไกล จินวูรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทร ขณะกำลังรออีกฝั่งรับสาย สวัสดีครับ จินวูส่งข้อมูลเบื้องต้นไปให้และสอบถามเกี่ยวกับงาน คุณเป็น hunter rank E เหรอ คำตอบดีกว่าที่เขาหวัง ตกลง คุณต้องมาช่วยเราเติมเต็มจำนวนคน แต่เป็นเกรด rank C คุณอาจจะไม่ได้ช่วยในการต่อสู้มากนัก ดังนั้นเราต้องให้คุณอยู่นอกกฎการเก็บของ แต่เราจะให้เงิน2ล้านวอนแทน ว่าอย่างไรคุณตกลงไหม เงินสด2ล้านเหรอ ค่าตอบแทนน่าเหลือเชื่อมาก แค่เติมเต็มจำนวนคนเงื่อนไขนั้นไม่เลวนัก แม้จะน่าเศร้าที่เขาถูกยกเว้นการเก็บของ แต่จะไม่ปล่อยเงิน2ล้านวอนหลุดมือไปแน่นอน ตอนนี้มาเริ่มด้วยแบบนี้กันเถอะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาทุกวัน 2ล้านวอนเพียงพอสำหรับทั้งเดือนเสียอีก จินวูยอมรับเงื่อนไขนี้ ผมจะไปถึงที่นั่นใน 15 นาที ตอนที่ 18 จินวูเตรียมตัวเสร็จภายใน 1 นาที จากนั้นเรียกแท็กซี่แล้วมาถึงตำแหน่งที่ตกลงกัน มีคน 9 คนกำลังรอเขาอยู่ ชายคนที่เป็นหัวหน้ากำลังโบกมือให้จินวู ทางนี้ เป็นชายขนดก ร่างกายใหญ่เบิ้ม ทักทายจินวูด้วยรอยยิ้ม คุณทรงจินวูใช่ไหม ครับ เอาล่ะ ดีใจที่คุณตกลง เรามาแนะนำตัวเองกันไหม ชายหัวหน้าแนะนำเพื่อนร่วมทีม มี hunter 8 คนรวมถึงเขาเป็นกลุ่มที่ทำงานร่วมกันมานาน hunter คนที่ 9 ก็เหมือนจินวู เขามาหลังจากเห็นโพสต์งานเพิ่มเติมเต็มจำนวนคน ขณะแนะนำคนในทีม จินวูมองใบหน้าแต่ละคน เนื่องจากการเพิ่มค่าไหวพริบของจินวูจึงสามารถคาดเดาความแข็งแกร่งระหว่าง hunter ที่ร่วมตัวกันอยู่ที่นี่ได้ 5 คนนั้นมีระดับเดียวกัน อีก 4 คนต่ำกว่า ดังนั้นก็เป็น hunter rank C 5 คน rank D 4 คนเหรอ การรวมกลุ่มเข้าเกรด rank C มีกฎอยู่นั้นคือต้องใช้คนขั้นต่ำ10 คนหรือครึ่งหนึ่งของกลุ่มอย่างน้อยต้องเป็น rank C จากนั้นทางสมาคมถึงจะให้อนุญาตรวมกลุ่มกันได้ ดูเหมือนว่าที่พวกเขาต้องการจินวูเพื่อเติมเต็มจำนวนคนถือเป็นเรื่องจริง ตอนนี้เราก็ได้แนะนำตัวกันหมดแล้ว ฉันจะขออธิบาย 2-3 อย่าง ฮางดงซุกเป็น hunter rank C ใบหน้าเขาผ่อนคลายซึ่งเกิดขึ้นจากประสบการณ์ เขาเริ่มอธิบายถึงกฎหลายอย่างและคำเตือนในการรวมกลุ่มลง dungeon นี้สักพักมีใครสักคนเข้ามาใกล้จินวู ดูเหมือนเราทั้งคู่จะเป็นของแถม ชายหนุ่มใบหน้าสดใสอีกคนเป็น hunter ที่ฮวางดงซุกรับมาเติมเต็มจำนวนคน แต่ว่าเขาไม่เหมือนจินวู และเป็น rank D ที่เข้าร่วมต่อสู้ได้ด้วย ชื่อของเขาคือยูจินโฮอายุ 22 ปี จินวูทักทายด้วยการโค้งหัวเล็กน้อยและหันกลับมาหาฮวางดงซุก ยูจินโฮหวังจะสนทนาด้วยกับเกาหัวแก่ๆและกลับไปที่ตำแหน่งของตัวเอง คุณฮวางไปกันได้แล้ว เราไปต่อสู้กันเถอะ ทำไมต้องอธิบายพวกนั้น ใช่ใช่ใช่ ฉันกำลังหูอื้อหมดแล้ว ขณะเพื่อนร่วมทีมกำลังบ่นฮวางดงซุกหัวเราะ เอาล่ะ งั้นฉันจะหยุดอธิบายไว้ตรงนี้ มุ่งหน้าไปกันเถอะ ทุกคนเตรียมตัวก่อนจะเข้าไปในเกต ก่อนหน้านั้น พวกคุณสองคนแค่เซ็นสัญญานี้ก็พอแล้ว ฮวางดงซุกยื่นกระดาษให้จินวูและยูจินโฮ มันคือสัญญาง่ายๆ คุณแค่ต้องเขียนชื่อตัวเองด้านท้ายแล้วเซ็นลงไป สัญญาของจินวูคือการไม่เข้าร่วมการต่อสู้ หรือได้รับของที่เก็บมาได้ เขาจะได้รับเงิน2ล้านวอนหลังจบการลงดันเจี้ยนนี้ ซึ่งเหมือนกับการสนทนาในโทรศัพท์ แต่ทว่าบรรทัดสุดท้ายทำให้จินวูสนใจ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในดันเจี้ยนจะไม่รับผิดชอบทุกกรณี เปรียบเทียบกับดันเจี้ยนทางการภายใต้สมาคมแล้ว หากมีบางอย่างเกิดขึ้นกับดันเจี้ยนส่วนตัวจะไม่มีค่าตอบแทน ทั้งยังไม่มีประกันคุ้มครองชีวิตอีกด้วย ชีวิตแต่ละคนเกี่ยวข้องกับอันตรายมากเกินไป ก่อนจะเซ็นสัญญาจินวูถามฮวางดงซุกขึ้นมา งั้นคุณต้องการให้ผมทำอะไร ไม่มากนัก แค่เดินตามเราไปรอบๆแล้วถือกระเป๋า กระเป๋าเหรอฮวางดงชุกชี้ไปที่กระเป๋าขนาดใหญ่ของเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ได้เอาลงมาจากรถ ข้างในนั้นเป็นอาหารเสื้อผ้าของใช้อุปกรณ์ปฐมพยาบาล เดี๋ยวอุปกรณ์ปฐมพยาบาลในดันเจี้ยนเหรอ เราจะเข้าไปโดยไม่มี healer คุณน่าจะรู้ว่ามันยากมากที่จะได้รับ hunter สายฟื้นฟูเข้ากลุ่มดันเจี้ยนส่วนตัว เราเป็นแบบนี้มาตลอดฮวางดงซุกหัวเราะทึกทัก การรวมกลุ่มเข้าดันเจี้ยนเกิดขึ้นในวินาทีสุดท้าย เข้าไปเพื่อให้พอกับจำนวนคนขั้นต่ำ ตอนนี้มีข่าวใหม่ว่าไม่มี healer ในกลุ่ม มีแต่คนรับหน้าที่ทำความเสียหายและป้องกันเท่านั้น จินวูกลืนเสียงหัวเราะของตัวเอง แต่ว่าเหตุผลที่จินวูสามารถเซ็นสัญญาได้ไม่ใช่เพราะเงิน2ล้านวอน แต่เพราะเขามั่นใจในความสามารถการปกป้องตัวเอง นี่ของคุณ ผมด้วยฮวางดงซุกตรวจสอบลายเซ็นของทั้งสองคนจากนั้นก็ตะโกนเสียงดัง งั้นไปกันเถอะ กลุ่มพวกเขามุ่งหน้าไปสถานที่ที่เกตปรากฏขึ้นมา มันเป็นสถานที่ก่อตั้งอพาร์ตเมนต์ที่ถูกทิ้งร้าง การก่อสร้างหยุดไปครึ่งทาง ฮึฉันคิดว่าเศรษฐกิจไม่ได้ดีนัก ซงจินวูเดาะลิ้น ร่องรอยของสิ่งก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จ เหมาะสมที่จะเก็บไว้ในความทรงจำ คุณรู้ด้วยเหรอ ยูจินโฮเดินเข้ามาด้านข้างจินวูและพูดเสียงต่ำ ฉันได้ยินมาว่านักลงทุนที่ทำงานที่นี่ต่างสูญเสียทุกอย่างและดิ้นรนมีชีวิต แต่ประธานบริษัทหนีออกจากประเทศพร้อมกับเงิน 900 ล้านวอนเมื่อ 2 เดือนก่อน แม้ว่าจินวูแสดงเจตนาหลายครั้งว่าไม่ต้องการพูดคุย ยูจินโฮกลับไม่มีท่าทีที่จะออกไปจากข้างๆจินวู อาจเป็นเพราะคนทั้ง 8 คนพวกนั้นเป็นเพื่อนเก่ากันและเข้ากันได้ยาก ซอง ปกติเป็นคนพูดน้อยเหรอ จินโฮเรียกเขาสั้นๆว่าซอง แม้แต่การเมินเขายังเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่าย คุณพูดเกินได้แย่จริงๆ ฉันโตมาโดยไม่ต้องพูดก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าจินวูไม่มั่นใจว่าเด็กคนนี้มองโลกในแง่ดีหรือโง่กันแน่ จินวูเกาศีรษะตัวเอง พร้อมกับมองใบหน้ายิ้มๆของจินโฮ ฉันเครียดนะ ยังไงก็เถอะ ช่วยไม่ได้ที่เขาเข้าใกล้เกตก็ยิ่งเครียดขึ้น สำหรับ hunter คนอื่นแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆในการหารายได้ แต่กับจินวูแล้วดันเจี้ยนทุกแห่งคือการต่อสู้เสี่ยงชีวิต ความทรงจำที่เจ็บปวดทั้งหมดของพวกนั้นเป็นตัวนำพาให้เขาเคร่งเครียด ถึงแล้วฮวางดงซุกหยุดกลุ่มเอาไว้ หูเหล่า hunter อ้าปากค้าง คุณฮวางแน่ใจใช่ไหมว่านี่เป็น gate rank C มันใหญ่ไปนะ เฮ้อ คิดว่าทางสมาคมจะโกหกเหรอ ฉันได้ยินมาว่าทีมตรวจสอบมาตรวจสอบไปแล้ว2 ครั้ง หลุมดำเหมือนทางเข้ากำลังลอยอยู่กลางอากาศ นั่นคือ gate คลื่นพลังเวทรั่วไหลออกมาจาก gate จำนวนพลังเวทในคลื่นเป็นตัวกำหนด rank ของ gate แห่งนั้น เมื่อถูกค้นพบ ทางสมาคมจะส่งทีมพิเศษมาวัดพลังเวทด้วยอุปกรณ์ ผลลัพธ์ข้อมูลจะเป็นสาธารณะ กลุ่มส่วนตัวหรือกิลด์ต่างๆ จะขอสิทธิ์ในการลง dungeon จากทางสมาคม gate rank B และ A ส่วนใหญ่จะถูกทางกิลด์ใหญ่ๆเลือกไว้แล้ว ทั้งยังอันตรายเกินที่จะรวมกลุ่มส่วนตัวเข้าไปเอง กลุ่มส่วนตัวมักจะส่งคำขอและจอง gate rank C หรือต่ำกว่าแทน ฮวางดงซุกหยุดตรงหน้า gate และหันกลับมาหากลุ่มของตน ฉันจะเข้าไปก่อนแล้วคอยตามมาทีหลัง คนรับความเสียหายยกโล่ขึ้นมา จากนั้นคนที่เหลือก็ตามไปทีละคน เผื่อกรณีฉุกเฉิน จินวูยืดร่างกายเล็กน้อย ข้างเขาเป็นจินโฮกำลังนำอุปกรณ์หลายอย่างออกมาจากกระเป๋า ทั้งดาบและโล่ที่เขาถือต่างส่องประกายเจิดจรัส แค่ชำเลืองมองก็รู้ได้ว่าเป็นอุปกรณ์คุณภาพสูง ไม่ใช่สิ่งที่ hunter เริ่มต้นจะถือครองได้ โตขึ้นโดยไม่ต้องพูดก็ได้ ดูเหมือนเขาจะมาจากครอบครัวที่มั่งคั่งนะ จินโวมองจินโฮด้วยความประหลาดใจ จินโฮรู้สึกถึงสายตาอีกฝ่ายจึงก้าวไปข้างหน้าด้วยความยินดี ซง คุณว่าคุณ rank E ใช่ไหม มั่นใจได้เลยว่าผมจะปกป้องคุณเอง โปรดยืนใกล้กับผมไว้ จินวูเกาศีรษะ ใครกำลังปกป้องใครกันแน่ แน่นอน ขอบคุณละกัน ไปด้วยกันเถอะ ชายสองคนเข้าไปใน gate อย่างปลอดภัย ข้างใน dungeon เงียบสนิท ทั้งเงียบและมืดมิด ฮวางดงซุกออกคำสั่งแรก กิวฮัน เปิดไฟ ครับผม hunter สายเวท โจกิวฮัน สร้างแสงลอยขึ้นมา รอบข้างสว่างขึ้นทันที ฮวางดงซุกลดโล่ลงและเอียงศีรษะ อะไร อสูรเวทอยู่ไหน สงสัยจังว่าทำไมถึงไม่มีแสง dungeon ปกติมีก้อนหินเรืองแสงซึ่งถูกวางไว้ที่นี่ และเรียงรายตลอดทางเพื่อสร้างแสงไฟ แต่ dungeon แห่งนี้ไม่มีอะไรเลย ยูจินโฮกระซิบกับจินวู ซง มี dungeon ที่ไม่มีอสูรเวทด้วยเหรอ จินวูเอานิ้วแตะริมฝีปากยื่นหูออกไป เขาได้ยินเสียงฝีเท้าจำนวนมากกำลังใกล้เข้ามา จินวูเอ่ยขึ้นมา ไม่ใช่ว่าพวกมันไม่มี พวกมันแค่ยังมาไม่ถึง ยูจินโฮกลืนน้ำลาย ในไม่ช้าในกลุ่มก็ได้ยินเสียงที่จินวูได้ยิน ฮวางดงซุกรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ dungeon ที่ไม่มีหินเรืองแสง สิ่งมีชีวิตอะไรที่อาศัยเคลื่อนไหวในความมืดและดึงดูดแสงไฟ ใช่แล้ว ฮวางดงซุกและคนในทีมต่างมีสีหน้ามืดมนเหมือนกัน แมลง พวกแมลง ป้าเอ้ย พวกแมลงเหรอเนี่ย ฮวางดงซุกตะโกนกับคนในทีม ทุกคนรักษาตำแหน่ง พวกมันกำลังมา หันไปข้างหน้า ตรงไหนสักแห่งข้างหน้าอุโมงค์ บางอย่างจำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ นี่ไม่ใช่รังมดใช่ไหม อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ อสูรเวทมีหลายรูปแบบ โดยเฉพาะรูปแบบแมลงมักจะเป็นปัญหา พวกมันฆ่าได้ยากและเคลื่อนไหวเป็นกลุ่ม นอกเหนือจากนั้นในหนึ่งตัวมีพลังเยอะ รูปแบบแมลงที่แย่ก็คือพวกมด hunter หลายคนที่หลงผิดเข้าไปในรังอสูรมดมักจะมีจุดจบน่าอนาถ เสียงแมลงกำลังเคลื่อนไหวไปตามพื้นดินกำลังดังขึ้นมาและดังขึ้นเรื่อยๆ พวกมันกำลังเข้ามาใกล้กลุ่มคน ฮวางดงซุกยกโล่ขึ้นมาใต้คาง แต่พวกแมลงไม่โผล่มา เด็กน้อยด้านหลังพึมพำขึ้น อะไร พวกมันอยู่ที่ไหน ฉันยังได้ยินพวกมันอยู่เลย ฮวางดงซุกเห็นอะไรไหมจินวูทักพวกเขาด้านบนอะไรนะฮวางดงซุกมองขึ้นไปด้านบนฉับพลันแมลงตัวยักษ์กำลังผ่านเพดานด้านบนเข้ามาหากเตือนช้าไปอีกนิดเดียวพวกมันคงตกใส่หัวแต่ละคนไปแล้วการเผชิญหน้ากับอสูรเวทที่กระจุกตัวกันบนพื้นเหมือนพวกแมลงนั้นแค่สูญเสียความมั่นคงนั้นหมายถึงความตายหากเราพบมันช้าไปอีกนิดเดียวต้องขอบคุณที่เขาไม่เจอตัวมดตัวไหนในกลุ่มแมลงที่กำลังโจมตีเขารวบรวมความแข็งแกร่งในลำคอและตะโกนออกมายิงยิงพวกมันลงมาฉันดึงความสนใจให้เองลูกธนูและพลังเวทลอยข้ามผ่านอากาศเข้าหาพวกแมลงวูฟแกกปัง กีสมีไม่กี่ตัวที่ตกลงมาด้วยการโจมตีส่วนพวกที่เหลือกระโจนลงมาบนพื้นด้วยความตั้งใจของตัวเองเจตนาของมันคือการต่อสู้กับเหล่าฮันเตอร์ตอนนี้คงเริ่มหน้าที่ของแท้งในการต่อสู้แล้วฮวางดองซุกใช้ทักษะดึงความสนใจใส่พวกอสูรเวทพวกมันหันสายตามาหาฮวางดงซุกราวกับการถูกจับด้วยอะไรบางอย่างทางนี้พวกแมลงโสโครกอสูรเวทหลายสิบตัวพุ่งหาฮวางดงซุกแค่เข่งเข่ง โล่ของเขาป้องกันการโจมตีแต่ละตัวแม้แต่กรงเล็บและขากรรไกรที่แข็งแกร่งก็ไม่สามารถเจาะผ่านโล่ไปได้ทักษะของฮวาดองซุกจับพวกแมลงไว้อยู่หมัดอดทนอดทนอดทนเขากำลังรอจังหวะจบแล้วครับสำหรับตอนนี้โหกำลังมันเลยจบซะแล้วจินโฮจะได้ออกลงหรือเปล่าเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อรับชมกันตอนต่อไปถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ